ดูดีหน่อย
สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วครับผม
บารมอนอยู่ก็มอรถนี้บานทีพี่เนาะ
ช่องพังอันดาพายนพเก้าครับ วันนี้ เอาสับรถ
เออเห็นแกนเตอ
มาให้ คุณยายมาเนี่ยทวด
ฮะ
ชิวหัว
ฮะ
อาเจียง
ขอเงิน
กองเงินครับคุณยายกองเงิน ช้างของตาทวดเราครับผม
เงินมาด้วย
นี่ ของช้างครับตาทวดก็ เจ้าของของคุณแม่คำแสนนะครับ นี่ครับตาทวดเขาอยู่อีกปางหนึ่งครับ เราก็เป็นลูกหลานเขานะครับมาเยี่ยม คุณตาทวดครับ ก็สับรถมาให้
ลาตาทูมอน
คุณยายกองเงินครับเนี่ยครับ
เออเตลาตาทูเลยลังโรเน่
ตา
คนเอาไม่ดูที่
เขาอายุเยอะแล้วครับสับรถยาอะไรก็เขาไม่ไหวเราก็ต้องช่วยเขา อยู่อีกปางหนึ่ง นี่คุณยายกองเงินครับอายุเยอะแล้ว
ให้ จะงานฮะ
จะมืดๆเลยนะครับว่าแดดแรง
พูดยังไง
คุณยายกองเงินกับ คุณตาเที่ยง ตาทวดของเราครับ
โอ้ย
รถ
บัวอะไรแน่ๆโอ้ย ยกทำไมยกตามมาทำไม
อายุมานานแล้วทวดนี่
30
คุณยายกองเงินอายุ30 ปีครับ
คนอายุ70
ตาทวดเราอายุ70 ปีครับยังแข็งแรงอยู่ครับ เลี้ยงช้างได้ครับ เนี่ย
ข้าวด้วยครับ
ตาอยู่คนเดียว เราก็ลูกหลานก็มาเยี่ยมอยู่ครับ นะครับตายังแข็งแรงครับอายุ70 ปีครับยังแข็งแรงครับนู่น เก็บขี้ช้างได้ครับ วันนี้มาเยี่ยมคุณตาทวดครับ เราสับรถมาให้1 คัน นี่ครับ พี่ควาน ม่อนเราควานนพเก้ากำลังเอาลงครับ
เดียวมันคือนะคนใจคุณนะ
เวลาขี่เองโทรจู้ คิมนัทเอออน ก็
เฮ้ยตัวแค่โอ้เจ้าบ่ปวนง่ายสุดฮะ คือแน่กูน้อยเอแค่บนอ่อนชื่อๆเลย
ฟรีเดินกู
เนี่ยตารางก๋วยเตี๋ยวปอกไอ้มุดอยู่
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวปอก
ฮะ
ตารางก๋วยเตี๋ยวปอกไอ้มุดอยู่
ได้
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ครับ
ดิโม
ตาทวดยังแข็งแรงอยู่ครับ
ในจูระโบในจีระโบ
ก็จอดโอ้ยพวก
จ้ายงก็รอ จำมากี่ยายเรื่อยกี่เรื่อยเขียนจูเส้นไหน จอดตายวงจำไปแท่นเรียบ
คุณแม่ FC ท่านใดที่ใจดีก็ช่วยเป็นค่ายาก็ ผมเป็นสะพานพ่อควานเป็นสะพานบุญให้ครับผม นี่มาเยี่ยมคุณตาครับ
จอดจานยมอนจำยายเลยจอดมันทีเด้อ จำจอดอันทีเด้อทีเด้อ
คุณยายกองเงินอายุ 30 ป
ทีเด้อจำจอดไอ้เด้อี
อ้วนท้วนครับ
ปัดมาแล้วโยม อันนี้ไปเจอน่ะ เฮ้ย ตีหัวมือ เฮ้ยมาขี่มา อะไรเนี่ย
ไอ้นาสัตว์ก็ต้องหมดตรวจ
เออเอา
นี่ตาทวดกำลัง
ฮะ
เอาคุณยายกองเงินไปมัด
รถอีแซงรถน้องกับบืนมอน
ข้างในบ้านนะครับ
แซงรถในเดินแซงรถน้องวีสมวย
ยังแกยังแข็งแรงอยู่ครับ
คือในนั่นอ่อนกันมาอ่อนเสียบนหน้าถึงใน ชีวิตเราเมื่อย จริงจัง ไปที่แกะมันจะนั่น
ชิดกว่าหนาคลินิกบ่
โอ้ขนาดที่ส่งให้ดิ
เขาไม่แก้ว
น้องเกียร์เลย เขาบุญช่วย
เพราะว่าคลินิกที่ เราไม่อาการอยู่ไปมองอยู่
เขาบุญช่วย
นี่ครับเรามาเยี่ยม ตาทวดเรา
เฮ้ย
นี่ตาทวดกำลังเอาคุณยายไป
เฮ้ยขี่มาไปถึงรุ่นด้วย
เข้าบ้านครับนี่แดดเริ่มร้อนแล้วครับ
ที่ก็มันยิง
ตะเกียบเป็ด
ตรง
ดูครับ แข็งแรงขนาดไหนครับขึ้นช้างได้ครับ
ยกสูง สูงยก ยก บ้าอะไรเนี่ยสูงเฮ้ย ตอบเตือนเรมอนตอบเตือนจ้าได้ เฮ้ย
ไปแล้วครับ
แต่นี่มันรอผัวแจ๊ดนี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปหาคุณยายนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่บ้านนะครับ นี่ก็อาบน้ำ เสร็จแล้วครับ
มาลอยมามา
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายช่วงอาบน้ำครับยังเอาสับปะรดลงจากรถอยู่ครับ
มา มา
กลับมาแล้ว
มา เดินกินได้เดินกินได้กูเพื่อนแหละ
เทิน กิมเน่เทิน มาแล้วครับ
กีฬาแข่งรถเมื่อกี้เลยกี่มอน มา
นี่ครับหลัก ถูกช่วง กลางวัน ให้มันร้อน
แม่มอนเนี่ย แม่
ถอยอยู่ที่จิมเน่แล้วก็ถอยหักสายอยู่
มามามา มา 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 มา
มาอะไรล่ะ
วนควับ
ตอนชีวิตเลย
ฮะ นั่นล่ากูน่ะ
จ้ามอนจ้า มา
แกนัดแน่นัดแน่ชิมย่วง <laughs> ลงเดือดเดล
กระโดดละ
นี่ครับตัวกำลังมัดครับ 30 ปีครับ คุณยายกอง เงิน ตาเที่ยงครับ ตาทวด ก็เป็นเจ้าของ ของคุณแม่คำแสนเหมือนกันครับ เขาให้ลูกหลานครับให้ไปเลี้ยง
ใช่ มาล่ะ
ให้ไปเลี้ยง
เชื่อไหมขึ้นมานี่ดงเนี่ย
ฮะ
เชื่อไหมขึ้นมานี่ดง
ฮะ
เชื่อไหมขึ้นมานี่ดง
คำว่า
เชื่อไหมขึ้นมานี่ดง
กัดกระควาน
อ้วนท้วนครับ ว่าเราก็มาช่วยคุณตาครับตัด เอาหญ้าเอาสับรถให้ นี่ครับมาเยี่ยมแกก็เอาสับรถมาให้คันหนึ่งครับให้ คุณยายเขาได้กินครับ
โอ้ยมามา ไม่เป็นไร โอ้ย เดี๋ยวบอกมัน
ให้หิมเล็กอะ
มันเปียกไปแน่มัน ครับ ตัวแซงไม่นอนเลยแซงไปเว้ย
ไม่เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวมันเกี่ยวไหม
ฮะ แล้วให้วันที่ว่าน่าคือเป็นวัวไปเที่ยว เนาะ แล้วก็ต้องลั่นเนี่ยครับ ตัวไปเตือนอาจารย์
รถแทนจูเนาะตรวจ
มุดอยู่เลยอาจารย์อาจารย์ผมลุกไม่ใช่
ไอ้จ้อยไอ้จีฮะ
เราเอามาให้ชมนะครับ
ตาอีลาโบสมตาพุ ตายกินเอาโบไหม
ดูครับ แข็งแรงครับแบกหญ้ายังได้ครับ ตาทวดของเรา อายุ70 ปียังแข็งแรงอยู่ครับ
ไอ้ไม่เช็ดมัดเลยแหละไอ้ผม กูสมุนไก่จันเช็ดมัด
ไปนี่คืออะไร
คือละ
เราบุญเจส่งกูอ่างมาประชันบ่
ไอ้จูฮะเพื่อไอ้จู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 
จ้า
มันก็
ส่งสมเนเปีย
ไก่กินไก่ตัวมันใน เช็ดมัดเหรอเพื่อโบกูสมุนไก่จับเช็ดมัด ต้องโตโล
คุณยายดูลงครับ เลี้ยวหมดแล้วครับช้างดึงครับ
ตัวแม่เจ้าเนี่ย จากกันมาเลยทำเนี่ย โบ เยอะตัวเจียวยามอน ตัวทำไปเจียวเจียว
เตียวกันนะ
ไอ้กี่จอมที่นี่คือไอ้คนเรานี่ไม่ยัน
ไอ้เจ้ากลัวบนขี้แล้วมั้ง
แอมห้าคนเจอเนี่ยเป็นเจ้าคนเจอ เรียกเจียวเนี่ย
นี่ก็ ให้ชมครับมาเยี่ยม
เรียนมองมั้งเรียกเจียวมอง
คุณตาทวดให้ชมก่อนนะครับ
อยากให้ตกเย็น
นี่ก็ นะครับยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ครับ คนตาทวดอารมณ์ดีครับ
นี่ตาทวดจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยววันนี้
ขวัญม่อนของว่าตาทวดจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว แล้วนะเฮ้ยเหลืออยู่ครับ ก็ช่วยๆกันครับเขาก็
ถึงจะสองกู
ตกงานเหมือนกัน
ไม่กินเต้นอนละมนเลย
ให้ FC ท่านใดก็จะช่วย
ฮะ
ไม่กินเต้กิน
คุณตาทวด
ตังอยู่วะมันตัง
ค่าอาหารช้างก็ได้นะครับ
ไม่กินเต้จูล่ะตามกันเว้ยผมกุญจาบจันเนี่ย
ติดต่อพ่อควานได้นะครับ
ไม่รู้ ไอ้จอมเกียนกุญจีโบ
ยังไงแล้วพ่อควานเป็นสะพานบุญให้ครับผม
เนาะ
วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผม
ที่ไม่ได้กี่ นะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
เราเคยวันไหน เลย
นี่ขอตัวลาไปก่อนครับ วันนี้เรามาเยี่ยมคุณยายครับ
เออมุดอยู่ในได้โหมาต้นหน้า ในจีระบัว ลง ที่คุณมาสแต็กเมื่อกี้
คุณยายกองเงินครับ
เสียแล้ว
ปู่ทวด
ไว้หมด
เที่ยงครับชื่อเที่ยงครับ
ขับรถไม่น่าจีเลยเนี่ย
เป็น
นี่พูดจริงเหรอเนี่ย
ตาทวดเนี่ยเป็นเจ้าของของคุณแม่คำแสนนะครับผม
โอ้
ครับ สวัสดีครับ